ทักษิณ กับลุงป้อม เปิดหน้าฟัดกันอย่างเต็มรูปแบบ มีการทำหนังสือทวงถามไปยังอุ๊งอิ๊ง ว่าทำไมพัชรวาทวงษ์สุวรรณน้องชายของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ถึงยังไม่ได้ถูกเรียก นะฮะไปได้ลงชื่อ เป็นรัฐมนตรี กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติ สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับก็คงจะเป็นเรื่องทางการเมืองฮะที่เร็วๆนี้จะมีข่าวใหญ่เกิดขึ้น
ถ้าจะมีคนวุ่นวายก็แถวบ้านในป่านั่นแหละวุ่น แต่ไม่มีไม่เกี่ยวกับผมไม่เกี่ยวกับผม
ปะ
เกี่ยวกับรัฐบาล
บ้านในป่านี่คือลุงป้อมปะคะ
ไม่รู้มีใครบ้างอยู่ในป่า มีใครบ้างอยู่ในป่าผมไม่รู้
นะคุณทักษิณ
นี่ตั้งแต่แม่ทัพภาคหนึ่งอะผมตั้ง
ตั้งแต่แม่ทัพภาคหนึ่งอะ
เออแม่ทัพภาคหนึ่งผู้ช่วย แล้วก็เป็นผบทบ
จุดอะไรที่ทำให้มีระยะห่างกันครับ ทั้งทั้งที่รู้จักกันเลยแม่ทัพภาคหนึ่ง
จริงๆแล้วเนี่ยตอน
นี่ฮะเนี่ยรูปนี้ตั้งแต่นี่
ตอนนั้นเกษียณ
ครับ
เขาเกษียณ เขาอยากไปเป็นประธานปปช
ประธานปปชเนี่ย
แล้วผม ผมไม่ได้คุยเขาเลยนะ ผมก็บ่นว่าอะไรว่าทหารเป็นประธานปปชไม่รู้กฎหมายกฎหมายอะไรวะ
ดูภาพไม่เหมาะ
ก็พูดแค่นี้ แต่ว่ามีเพื่อนรุ่นเดียวเขาอะ สุชนชามูนดนี่แหละไอ้ชุบไม่ใช่สุชนชาลีเครือนี่แหละ
มาเปล่าเนี่ย
ไม่มาหรอก
สุชนชาลีเครือ
ชาลีเครือสุชนชาลีเครือ
ชาลีเครือ ก็ไปบอกเขา
ครับ
พ่อเรียนปปรุ่นเดียวกัน เขาก็เลยโกรธผม
เรื่องนี้เลยเหรอ
เรื่องเดียวเลยตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้
เคลียร์เรื่องแบบนี้เคลียร์ไม่ได้เลยครับคุยไม่ได้เลย
แล้ว แล้วตอนนี้จากวันนั้นอ่ะ
ผม ทำไมผมต้องคุย
ครับ
ผมมีความจำเป็นอะไรต้องคุย
อืม
แล้วหลังจากนั้นผมก็ถูกโดนแทงชุบชับชุบชับมาตลอด
มาบัดนี้
ครับ
คิดว่ากรณีของ พลังประชารัฐจะเป็นตัวแปรสำคัญในทางการเมือง สำหรับรัฐบาลแพทองธารไหม ในสายตาของท่านที่เป็นนักสังเกตการทางการเมืองเป็นคนบริหารประเทศมาเนี่ย จะเป็นอุปสรรคไหม
ไม่เป็นฮะ
ทำไมฮะ
เสียงพอเสียงเยอะ
เสียงพอนะ
เสียงพอเสียง
ตอนนี้ผมเชื่อว่า พลเอกประวิตรลุงป้อมนั่งดูเนชั่นอยู่แน่นอน เพราะเป็นแฟนรายการเป็นรายการถ้าถ้าจะบอกถ้าจะบอกบอกไม่ได้คุยกันนานถ้าจะบอกลุงป้อมณวันนี้คุณทักษิณจะบอกอะไรครับ
เอา อ่ะ
ก็ เราก็อายุมากๆกันแล้ว
เป็นไงบ้างคะบรรยากาศค่ะบรรยากาศตั้งแต่
อะไร อะไรอะไรถามอะไรถามอะไรถามอะไร
ไม่ถาม
ถามอะไรก็ไม่ได้ยินเลย
ท่านทักษิณคะ ท่านทักษิณคะที่ที่อิสลาเขาลงข่าวนี่ท่านได้ดูหรือยังคะว่ามันเท็จจริงยังไงคะเรื่องที่บอกว่ามีคนไปร้อง เกี่ยวกับเรื่องยุบพรรคอะค่ะท่านทักษิณ
ห่วงคุณอิงไหมครับเพราะว่ามีคนไปร้องเยอะครับตอนนี้
หลังจากที่ มีมือมืด นะครับไปยื่นยุบพรรคเพื่อไทย นะ เนื่องจากทักษิณเข้าทำการครอบงำพรรคการเมือง ทักษิณ นะก็ออกบอกว่าไม่ต้องไปสนใจไม่มีอะไร นะครับและก็ต่อมา เรื่องไกลฮะ สิทธิ์บ้านป่านะฮะ ก็ไปดำเนินการ ยื่น ให้คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาตินั้นเอาผิดอุ๊งอิ๊ง เนื่องจาก ให้การสนับสนุนเอื้อประโยชน์ ในการเดินทางไปเขาใหญ่ตามมาตราหนึ่งสองแปด นะครับตอนนี้ศึกบ้านป่า กับทักษิณ กำลังเกิดขึ้น แบบเต็มรูปแบบ นะครับแต่ไฮไลท์กำลังจะเกิดขึ้นในเร็ววันนี้ วันนี้เราคงเห็นชัดเจน เอาพูดง่ายๆเลย ระหว่างลุงป้อมกับทักษิณ หลังจากที่ทักษิณ ออกมาแสดงความไม่พอใจลุงป้อม พยายามกล่าวหา ว่าลุงป้อม เกี่ยวข้องกับสี่สิบสวนะฮะไปยื่นถอดถอนเศรษฐาทวีสิน พ้นจากการเป็นนายกรัฐมนตรี มีการเจรจา จะเอา นะ พรรคพลังประชารัฐของลุงป้อม เข้าไปร่วม แต่ขณะเดียวกันคนที่เคยอยู่พรรคเพื่อไทยมาก่อนอย่างธรรมนัสพรหมเผ่า ก็ปรากฏว่าหักลุงป้อมด้วยการแถลงข่าว จะเอาพวกตัวเอง ข้ามฝั่งมาอยู่เพื่อไทยโดยตรง ลุงป้อมก็ใช้มติพรรคยืนยันว่าเข้าร่วมรัฐบาลอุ๊งอิ๊งก็ยืนยันว่าเข้าร่วมรัฐบาลแต่ลุงป้อมยืนยันว่าจะต้องไปเป็นไปตามมติเพราะ มีระเบียบของคณะกรรมการ การเลือกตั้งระเบียบเรื่องของพรรคการเมือง นะครับว่าจะต้องผ่านความคิดเห็นของ มติพรรคเสียก่อน จึงจะส่งรายชื่อได้ ปรากฏว่าหลังจากนั้น ยังไม่ทันจบ ทักษิณก็ไปออกทางฝั่งของเนชั่น นะครับสปีด บอกลุงป้อมเนี่ยเคยไปขอตำแหน่งทักษิณชินวัตร อีกวันหนึ่ง ปรากฏว่าก็มีการยื่นยุบพรรคเพื่อไทย และมีการเอาผิดอุ๊งอิ๊งโดยตรงจากโครงการที่เรียกว่าซอฟต์พาวเวอร์ เห็นไหมฮะ ผมเรียนว่าตอนนี้คงเห็นแล้ว ลุงป้อม กับทักษิณ ฟัดกันเต็มเหนียว นะครับแต่ผมทราบว่ากำลังมีข่าวใหญ่ ข่าวใหญ่รอบนี้ ก็ไม่ต่างอะไรกับ เศรษฐาทวีสิน นะที่มีจุดจบประมาณเดียวกัน ฝั่งเพื่อไทย แก้เกม ด้วยการครอบงำทางการเมืองนะออกมาเคลื่อนไหวบอกว่าจะไปแก้รัฐธรรมนูญ แก้กฎหมาย ให้มีการยกเลิก เรื่องของการครอบงำทางการเมืองคือให้ทักษิณเนี่ย สามารถครอบงำทางการเมืองได้ สั่งการบงการพรรคอย่างพรรคเพื่อไทยได้พูดกันตรงๆนั่นก็เป็นกลยุทธ์การต่อสู้ของเขานะครับแต่การต่อสู้ของเขานั้น หุ้นส่วนก็ลองพิจารณาดูแล้วกัน นะครับแต่ที่แน่ๆตอนนี้ ทักษิณ กับลุงป้อม เปิดหน้าฟัดกันอย่างเต็มรูปแบบ มีการทำหนังสือทวงถามไปยังอุ๊งอิ๊ง ว่าทำไมพัชรวาทวงษ์สุวรรณน้องชายของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ถึงยังไม่ได้ถูกเรียก นะฮะไปได้ลงชื่อ เป็นรัฐมนตรี กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติในขณะที่คนอื่นไปหมดแล้ว ภูมิธรรมเวชยชัยก็บอกว่ายังมีรายชื่อยังไม่ครบ นะตอนนี้ ฟัดกันแล้วนะครับ เรื่องใหญ่กำลังบังเกิด และที่สำคัญ เรื่องใหญ่มาก ก็กำลังเกิดขึ้นเช่นกัน ซึ่งประเด็นหลักๆนั้นเกี่ยวข้องกับเรื่องสนามกอล์ฟนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนา สวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
คนไทยที่แท้ รู้ดีในหัวใจ เรื่องราวอันมากมายที่ทรงได้ทำ เหนื่อยแบกภาระ ผู้คนบนแผ่นดิน ได้มีและได้กินมีความหวัง งดงาม บังคมกราบกรานปฏิญาณตนจากใจ กี่ชาติที่เกิดไปจะขอตาม ขอเป็นข้ารองบาททุกชาติไปมอบชีวิตด้วยกายและใจ จะต้องเหนื่อยล้าร้อยแรงเท่าไร จะขอจงรักภักดี ราชาแห่งไหน ที่มีในนิทานที่เด็กๆเคยอ่านอยู่สุขสันต์สวยงามราชาแห่งนี้ท่านทรงงานและงานหลายสิบปีพ้นผ่านยังทรงสร้างธรรม บังคมกราบกรานปฏิญาณตนจากใจ กี่ชาติที่เกิดไปจะขอตาม ขอเป็นข้ารองบาททุกชาติไปมอบชีวิตด้วยกายและใจ จะต้องเหนื่อยล้าร้อยแรงเท่าไร จะขอจงรักภักดี ทุกชาติไป ขอเป็นข้ารองบาททุกชาติไปมอบชีวิตด้วยกายและใจ จะต้องเหนื่อยล้าร้อยแรงเท่าไร จะขอจงรักภักดี จะขอจงรักภักดี ทุกชาติไป